ตายไว้ไงสองตัวจ้ะ พากันทำอะไรกันทำความสะอาดปีก พร้อมที่จะบินไปเที่ยวใช่ไหมลิงโก้ จ้าซันนี่ก็พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วใช่ไหม จะบินไปไหนกันล่ะ ยังไม่ให้ออกข้างนอกนะ รอก่อนนะ เล่นในบ้านตัวเองก่อน จะทำความสะอาดไป เล่นในบ้านตัวเองก่อนทั้งสองตัวเลย ซันนี่มานี่หน่อยสิ สวยนะเนี่ยลิงโก้ ว่าไง โอ้พร้อมแล้วใช่ไหม ยังไม่ให้ออกหรอก อยู่ในบ้านนี่แหละ เล่นไปก่อน อยู่ในกรงตัวเองนี่แหละกรงตัวเองก็สวยนะลิงโก้ ไหนใครชื่อลิงโก้ อะโยกเยกหน่อยแล้วโยกเยกให้ดูหน่อยสิ ลิงโก้ไม่โยกเยกเลยลิงโก้ บินไปไหนล่ะบินมาเกาะกรง ลิงโก้วันนี้ได้กินถั่วหรือยังลิงโก้ ซันนี่ล่ะซันนี่ได้กินแอปเปิลหรือยัง ยังไม่ได้กินสักอย่างเลยใช่ไหม รู้นะเนี่ย รู้นะว่ากินแล้วนะเนี่ยถ้าไม่ได้กินนะจะไม่อยู่นิ่งขนาดนี้หรอก ได้กินแอปเปิลแล้วเรียบร้อยได้กินถั่วเรียบร้อยแล้ว เนี่ย มีเพื่อนมาบ้างไหมวันนี้ ไร้ขนกันใหญ่เลย ไม่มีเพื่อนมาหาเลยเหรอวันนี้นกเขานกเอี้ยงไม่มาเลยเหรอลิงโก้ ไม่มีใครมาหาเลยเนาะวันนี้เนาะ เล่นกันอย่างมีความสุขอยู่ในกรงโอ้ยทำความสะอาดกัน นกกระจิบก็ยังไม่มาใช่ไหมวันนี้ไม่มีใครมาเลยเนาะลิงโก้เนาะ หาคนมายังไม่มีเลยนะโก้เนาะ อืมทำความสะอาดกันใหญ่เลย อ่ะสวยก่อน สวยก่อนออกไปเที่ยวเนาะ ที่มันเป็นมีความสุขคักเด้อพี่น้องเอ้ย สองตัวนี่ แสนรู้พร้อมได้นี่ลิงโกนี่โหคือหยังนี่ เวลาอันเฮาอยู่ข้างในนะ เปิดน้ำนี่เพิ่นสิมาเกาะไหล่เฮาละลงกินน้ำตัว เลี้ยงนกนี่ก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะพี่น้องว่าบ่ วิถีชีวิต ธรรมชาติสร้างมาเนาะ ทั้งนกทั้งคน นกก็เป็นตาฮักไปอีกแบบ เลี้ยงไปก็มีความรักความผูกพัน นะคะมาเบิ่งเพิ่น เล่น ทำความสะอาดขนเพิ่น เตรียมพร้อม ใส่มันก็สิคันนะพี่น้องว่าบ่ คันคือคนนี่แหละเนาะถอนงอก <laughs> ถอนงอก <laughs> มีงอกไหมนี่ โอ้ยลิงโกนี่หัวสวยกับลิงโกซันนี่เริ่มออกสีออกมาแล้ว จ้ะอ่ะ มาทำความสะอาดกันไปสองตัว เสียงนกเอี่ยงก็มาไกลๆ เป็นตะแพงค่ะ เบิ่งนกกับพี่น้องเล่นน้ำนกมีความสุข มีเสียงนกป่าพร้อม ไปละค่ะ คลิปนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าด้วยค่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามให้ยายในด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเล่นกับลิงโกกับซันนี่กับเพิ่นทำความสะอาดปีกกับขนเพิ่นเตรียมตัวสิออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ